ค่ะวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้นะคะ โอกาสพิเศษจริงๆค่ะพี่กว่าบีมจะหาสีขาวทั้งสองรุ่นนี้มาไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆค่ะพี่เพราะว่าเวลาที่มีคันนึงมาอีกคันนึงเนี่ยก็จะถูกแต่งไปแล้วบ้าง แต่ว่าวันนี้อยากจะให้มาเห็นจุดต่อจุดจริงๆค่ะสำหรับตัว Active แล้วก็ Elegant Smart นะคะ ที่เขาแตกต่างกันเนี่ยอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาท อันเนี้ยมันมีอะไรที่แตกต่างบ้าง แล้วถ้าลูกค้าเนี่ยซื้อตัว Active แล้วไปแต่งนะคะ จะคุ้มไหม หรือว่าซื้อตัว Elegant ไปเลยแบบนี้ดีกว่าเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้บีมจะทำรีวิวเปรียบเทียบกันจุดต่อจุดให้ดูกันค่ะว่า สอง ตัวนี้อันไหนน่าเล่นกว่ากัน หรือว่า สอง ตัวนี้แบบไหนที่ลูกค้าชอบค่ะ ไปค่ะบีมขออนุญาตมาเริ่มที่ตัว Active ก่อนนะคะสำหรับตัว Active ตรงนี้ ชัดๆเลยค่ะพี่ อันดับแรกก็คือกระจังหน้า กระจังหน้าของตัว Active เนี่ยเขาจะเป็นสี Piano Black เนาะ แต่ถ้าเป็นตัว Elegant เนี่ยจะเป็นสีเทา grey ทีนี้สำหรับตัว Ultimate เนี่ยค่ะ บีมอยากจะให้โฟกัสจากด้านหน้าก่อนเนาะ เพราะว่าตัวด้านหน้าตรงนี้เขาก็จะแตกต่างกันไปเลยสำหรับตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็จะไม่มีนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็ยังจะไม่มีมานะคะสำหรับพี่ๆสนใจที่อยากจะติดตั้งเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งได้ ในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เซ็นเซอร์ถ้าอยากจะทำให้เหมือนตัว Elegant เลยนะคะ สี่ จุดข้างหน้าด้านหลังอีก สี่ จุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน จะติดตั้งตำแหน่งเดิมจากที่ตรงนี้ค่ะ เขาไม่มีอ่าตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นเว้นช่องไว้ แต่ถ้าเป็นตัว Elegant เนี่ยเขาจะมีอยู่ ก็สามารถติดได้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นหนึ่งทางเลือกด้วยสำหรับพี่ๆที่สนใจตัว Active อยู่นะคะ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนกันสักนิดนึงค่ะ พอดีเราฉายทางด้านหน้าเนาะ ทางด้านบนตรงนี้ตัวเสาอากาศเนี่ยเขาจะเป็นเสาอากาศแบบแบบนี้เลย เป็นก้านขึ้นมานะคะ จะไม่เหมือนตัว Elegant ที่จะเป็นครีบฉลามมาแล้ว อ่า เสาจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้สำหรับพี่ๆที่ สนใจที่จะเอาออกเนี่ย หนูแนะนำแบบนี้เนาะสำหรับเวลาที่เอาออกถามว่าน้องบีมเอาออกได้ไหม เอาออกได้ค่ะพี่ แต่ว่ามันก็จะเห็นแบบร่องรอยดีกว่า ของตัวยึดของตัว built-in มาจากโรงงานนะคะ แต่ถ้าพี่ๆที่อยากจะถอดจริงๆ เพราะว่าพี่ไม่ชอบเลยแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็น เสาฉลามด้านหลังเนี่ยหนูแนะนำให้พี่แรปหลังคาดำดีกว่า เพราะว่าทางด้านนี้มันจะไม่เห็นตัวของร่องรอยที่เดิมจากที่เขามีเนาะถ้าพี่แรปหลังคาไปเนี่ยมันก็จะปิดไปเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เราก็สามารถเอาตัวคีบฉลามหลอกเนี่ยไปติดได้แบบนี้ดีกว่าฝากเป็นหนึ่งแนวทางแต่ถ้าสำหรับรถสีอื่นแล้วก็อย่างสีบรอนซ์เงินหรือสีขาวเนี่ยที่ไม่ได้แรปหลังคาหนูจะไม่แนะนำเลยเพราะว่ายังไงมันเห็นอยู่แล้วค่ะพี่ชัดเจนเลยเนาะก็ถ้าอยากจะเอาออกจริงๆแรปหลังคาดำแล้วก็ติดข้างหลังสวยกว่าแน่นอนค่ะสำหรับตัว Active เนาะเขาจะไม่มีตัวราวหลังคามาค่ะพี่ก็จะเป็น เรียบๆแบบนี้เลยนะคะแล้วถ้าพี่ๆอยากจะได้ราวหลังคาล่ะบีมทำยังไงเรามีบริการอยู่ค่ะก็จะมีทั้งสองแบบเลยคือหนึ่งราวหลังคาแบบติดตั้งหลอกเพื่อความสวยงามเท่านั้นจะไม่สามารถใช้งานได้จริงนะคะก็จะติดดูสวยๆสีการเดินรูปปั้นรูปเนี่ยเหมือนกับทางตัวท็อปเลยนะคะแต่ถ้าพี่บอกว่าเอ้ยบีมพี่อยากจะแบบไปออกทริปด้วย อ่าพี่อยากใช้งานได้จริงมีบริการอยู่ค่ะอันนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะเป็นราคาที่เบิกศูนย์เลยนะคะพี่ ค่ะสำหรับพี่ๆที่ซื้อตัวรุ่น Active เนี่ยอยากจะเปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นสีเดียวกับตัวท็อปเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะคะเดี๋ยวบีมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะแต่ว่ามันติดปัญหาอยู่ชิ้นเดียวก็คือนะคะเนื่องจากว่าชิ้นงานนี้จะเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าชิ้นนี้เขาจะมาพร้อมกันชนด้านหน้าถ้าลูกค้าเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะคะเพราะค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงเวลาชิ้นงานมาเนี่ยเขาจะมาเป็นงานดิบเนาะจะต้องมีการไปทำสีทำอะไรอีกเนาะก็เดี๋ยวบีมขึ้นรูปให้ดูว่าตัวอย่างที่ลูกค้าบีมเคยเปลี่ยนแล้วเป็นแบบไหนถ้าลูกค้าชอบก็สามารถติดตั้งอันนี้ได้เลยราคาก็ไม่แพงมากนะคะยังไงสอบถามบีมได้เนาะที่ตัวก้านปัดน้ำฝนนะคะ สำหรับตัวก้านปัดเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เลยเดิมๆ ที่จะเป็นก้านหนึ่งก้านมาแบบนี้เลยนะคะสามารถยกขึ้นได้ปกติเลยแต่ถ้าเป็นตัว Elegant เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวบีมพาไปชมเนาะอ่า แล้วก็ตรงนี้ข้างๆด้านบีมอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะสังเกตว่าที่ตรงกระจกเนี่ยจะไม่มีไฟเลี้ยวเลยจะเป็นชิ้นงานชิ้นเดียวแบบนี้ที่มาจากโรงงานแล้วไฟเลี้ยวอยู่ไหนน้องบีมไฟเลี้ยวก็คืออยู่ด้านนี้เลยนะคะตรงนี้ตรงแก้มด้านข้างของตัวบอดี้รถนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะเปลี่ยนเหมือนตัว Elegant เนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวชุดกระจกพับไฟฟ้าได้เลยนะคะของเขาจะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างเหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีรูป blind spot เหมือนตัว Ultimate นะคะก็สามารถติดได้ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะพี่เผื่อเป็นแนวทางเนาะ ค่ะสำหรับตัวด้านข้างของตัวมือจับนะคะตัว Active เนี่ยเขาจะไม่มีปุ่มปลดล็อกที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูกุญแจไขสำหรับตัวเข้ารถเนาะ อ่าแล้วก็ตัวบันไดเนี่ยของตัว Active ตรงชิ้นงานนี้นะคะพี่ชิ้นงานนี้จะเป็น piano black เนาะแต่สำหรับตัว Ultimate หรือตัว Elegant เนี่ยเขาจะเป็นสีเทา grey เดินทั้งชิ้นนี้เลยนะคะก็จะแตกต่างกันจุดนี้ด้วย กันที่ล้อแม็กกันบ้างค่ะสำหรับล้อแม็กตัว Active เนี่ยก็จะเป็นไซส์ สิบเจ็ด นิ้วนะคะพี่ไม่ใช่ สิบหก นะ เพราะว่าลูกค้าชอบคิดว่าเป็นไซส์ สิบหก ของเรา Active จะเป็นไซส์ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ยางดันลอปนี้นะคะ ขนาดไซส์ยางของเขาอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะจ๊ะ ดีไซน์ของตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นสีเงินปัดแบบนี้นะคะเป็นแม็กหกรูเนาะไฟท้ายนะคะ ทุกรุ่นเหมือนกันหมดเลย ดีไซน์ไฟท้ายเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะคะ รูปทรง body ตรงนี้เหมือนกันหมด มีสปอยเลอร์ด้านบนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้บีมบอกเลยว่าเหมือนกันทุกอย่างค่ะ แต่ด้านหลังที่จะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีหนึ่งเลยสำหรับเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหลังนะ ปกติของตัว Elegant เนี่ยเขาจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ไปเนาะแล้วก็ชิ้นงานนี้อ่ะตัวกันชนท้ายตัวนี้ค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นสีดำถ้าเป็นตัว Active แต่ถ้าตัว Elegant เนี่ยเขาจะเป็นสีเทาเกที่บีมบอกเนาะก็จะแตกต่างด้านหลังกันจุดนี้ นอกนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยจ้ะ Active ก็มีสปอยเลอร์ไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ย มันจะเรียบๆไปเลยไหมมีสปอยเลอร์แล้วก็สปอยเลอร์ด้านบนมีไฟในส่วนของไฟเบรกด้วยนะพี่นะคะ
พี่ค่ะ
ที่ดูตัว Active เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราไปดู Elegant กันค่ะ ว่า Elegant กับ Active แตกต่างกันจุดไหนนะคะสำหรับภายนอกไปค่ะตัว
เราดู
Active เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัว Elegant กันบ้างค่ะ ว่าแตกต่างจุดไหนไปดูค่ะสำหรับตัวกระจังหน้ากระจังหน้าตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นสีเทาเกแบบที่บีมบอกเลยเนาะตัดด้วยตัวโครเมียมชิ้นงานนี้อีกหนึ่งชิ้นสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ จะมีสองชิ้นนี้ที่เป็นโครเมียมเนาะส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นปัดเงานิดนึงแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะสำหรับตัวอ่าเซนเซอร์เพราะว่ามีข่าวออกมาว่าตัว Elegant Smart เนี่ยตัวเซนเซอร์ถูกปรับลดไปหรือเปล่าเซนเซอร์ยังมีเหมือนเดิมนะคะแปดจุดรอบคันเหมือนเดิมหน้าสี่หลังสี่ยังคงมีให้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกสำหรับตัวรุ่น Elegant เนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ ก็ตัดรับกับไฟโปรเจคเตอร์ด้านบนดูสวยลงตัวจริงๆค่ะสำหรับตัวก้านปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้ของตัว Elegant เนี่ยจะมาเหมือนตัว Ultimate และเขาจะเป็นมีตัวกระบอกตรงนี้ค่ะพี่ขึ้นมาให้เลย
ก็คือ
แต่ว่าเราจะไม่สามารถเอาขึ้นมาแบบนี้แบบตัวเดิมที่บีมเคยทำให้ดูนะ เดี๋ยวบีมจะแปะลิงก์ในส่วนของตัวเอาก้านปัดขึ้นให้อีกทีนึงว่าที่เอาขึ้นเนี่ยใช้งานยังไงเนาะขออนุญาตไปทางด้านบนต่อนะคะสำหรับตัวราวหลังคา ราวหลังคาสำหรับตัว Elegant เนี่ยเป็นราวหลังคาที่มาจากโรงงานแล้วนะคะ สามารถติดแหลกหลังคาได้เลยค่ะพี่จะไม่ได้ต้องมาติดหลอกเหมือนตัว Active และซึ่งเขาก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้นะคะ สีเทาเหมือนตัวท็อปเลย ตัวท็อปก็จะเป็นสีเทาเกแบบนี้สำหรับตัวราวหลังคานะคะ ล้อแม็กของตัว Elegant เนี่ยจะเป็นล้อแม็กไซส์ สิบแปด นิ้วนะคะพี่ๆ แล้วก็ตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ เขาจะออกแบบมาเป็นสีเทาแบบ feel ควันบุหรี่นิดนึงพี่ แล้วก็เป็นแม็กหกรูเหมือนเดิมนะคะ รัดด้วยยาง Bridgestone เลย เพราะว่าของตัว Active ที่บีมพาดูเมื่อกี้อ่ะเขาจะรัดด้วยยาง Dunlop เนาะ แต่ถ้าเป็นตัว Elegant หรือว่า Ultimate เมื่อไหร่เนี่ย เขาจะรัดด้วยยาง Bridgestone ทันทีนะคะ หน้ายางของคันนี้ก็จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะจ๊ะ ขอมาที่กระจกพับไฟฟ้ากันต่อนะคะ สำหรับกระจกพับไฟฟ้าตรงนี้นะคะพี่ๆ ก็จะเป็นงาน built-in มาเลย สามารถพับ auto ได้นะคะ แล้วก็ของตัวนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวกระจกเลยนะคะสำหรับตัว Elegant Smart เนี่ยเขาก็จะตัดตัวนี้ทิ้งไปนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลย แต่แค่ขาดตัว blind spot ไปแค่นั้นเอง ถัดมาทางด้านตัวประตูกันเนาะสำหรับมือจับตัว Elegant เนี่ยค่ะ เขาจะมีปุ่มเปิดปิดการเข้ารถเนี่ยอยู่ตรงที่มือจับและ แต่สำหรับตัว Active เนี่ยจะไม่มีจะเป็นรูกุญแจไขอย่างเดียว อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะคะพี่ๆ ฝั่งผู้โดยสารก็ได้หรือฝั่งผู้ขับขี่ก็ได้ทั้งสองอันเนาะ เพราะว่าตัวของ Elegant เนี่ยเขาเป็น Push Start และมาพร้อมกุญแจ keyless แล้วเรียบร้อยนะ แต่สำหรับตัว Active เนี่ยยังเป็นกุญแจไขอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะจะมาพร้อม Security System แล้วด้วยมีอัปเกรดกันขโมยง่ายๆภาษาบ้านเราให้แล้วเรียบร้อย สำหรับชิ้นงานตัวข้างบันไดเนี่ย ที่บีมบอกเลยว่าของตัว Active ที่พาดูเมื่อสักครู่นี้เขาจะเป็นสี Piano Black เนาะแต่พอเป็น Elegant เนี่ยเขาจะเป็นสีเทา grey แบบนี้เลย เดินทั้งเส้นเหมือนกันเลยค่ะพี่ค่ะเราก็มาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าสอบถามบีมมาเยอะเลยว่าน้องบีมพี่อยากได้จริงๆ อยากได้มากๆเลยตรงเนี้ยพี่อยากได้ในส่วนของตัวโครเมียมตรงนี้ ให้มันเหมือนกับตัวท็อปคือตัว Elegant นะคะเขาเป็นโครเมียมอยู่แล้ว แต่สำหรับตัว Active เนี่ยเขาจะยังไม่ใช่โครเมียมนะคะพี่เขาจะเป็นสีดำอยู่ ซึ่งลูกค้าถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แต่ว่าไม่คุ้มจริงๆค่ะพี่ เนื่องจากว่าสองชิ้นงานเนี้ย คือลูกค้าเปลี่ยนได้เลย เขาจะมาทั้งชิ้นงานทั้งสองชิ้น แต่กระจกชิ้นนี้ มันมาทั้ง body กระจกค่ะพี่ มันไม่ได้มาแค่ชิ้นงานตัวนี้ตัวเดียว ซึ่งหนูบอกก่อนเลยว่าถ้าเปลี่ยนลูกค้าอยากเปลี่ยนจริงๆบีมจัดให้ได้ แต่ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มค่ะ เก็บไว้แต่งอย่างอื่นดีกว่าเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับไขข้อข้องใจตัวแต่งตัวนี้เนาะ ถัดมาด้านหลังอย่างที่หนูบอกเลยว่า คือด้านหลังอะเหมือนกันมากๆ คือเหมือนกันหมดเลย แตกต่างแค่สองจุด แค่ตัวเซ็นเซอร์สี่จุดด้านหลัง กับตัวชิ้นงานตัวชิ้นท้ายตรงนี้ที่เป็นสีเทา grey แค่นั้นเองจริงๆพี่สปอยเลอร์เอ่ยไฟเอ่ยตัวฝาท้ายเอ่ยเหมือนกันหมด คือเทียบกันแบบมองข้างหลังเนี่ย คือรู้ยากเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหน อ่ะแต่ถ้าเป็นด้านข้างหรือด้านหน้าเนี่ยยังพอแบบ เออดูรู้อยู่อย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าตัว Active เนี่ยใส่ตัวเซ็นเซอร์ไปแล้วก็เปลี่ยนชิ้นงานเนี้ยคือมองข้างหลังเนี่ยเหมือนตัวท็อปเลยพี่ เราดูภายนอกกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าภายในทั้งสองรุ่นนี้นะ จุดต่อจุดอันไหนที่แตกต่างกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะขออนุญาตเริ่มจากตัว
บีมค่ะ
Elegant เนอะเพราะว่าเมื่อกี้เราดู Active ภายนอกเป็นคันแรกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัว Elegant กันนะคะสำหรับตัว Elegant เนี่ยฝาท้ายเขาจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะพี่ๆอ่าแบบนี้เลย ส่วนฝาท้ายนะคะ สามารถตั้งระดับความสูงได้เนาะสำหรับพี่ๆที่แบบมีโรงจอดรถเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่าไซส์นี้ อาจจะสูงประมาณเท่าศีรษะบีมแบบนี้ค่ะสามารถเซตให้เปิดทุกครั้งเท่านี้ได้เลยนะ ไม่ต้องกังวล แต่ถ้าเป็นตัว Active เนี่ยอาจจะต้องมือจับไว้ข้างนึง ถ้าจะเปิดเอาสัมภาระด้านหลัง เพราะว่าเขาจะเป็นโช้คอัพเลยนะคะ ไม่สามารถเซตได้ให้ความสูงอยู่ในระดับนั้นตลอดนะคะอ่าเดี๋ยวบีมขออนุญาต reset แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะสำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่เก็บสัมภาระมีเหมือนกันหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางสัมภาระจุกจิกจุกจิกสำหรับพี่ผู้หญิงเนี่ย หนูแนะนำใส่รองเท้าน่าจะดี เพราะว่าส่วนตัวหนูเป็นคนรองเท้าเยอะใช่ไหมหนูก็อาจจะเรียงไว้ตรงนี้เก็บหน่อย อาจจะมีกล่องหรือมีอะไรถุงพลาสติกเนี่ยใส่ไว้เนาะก็สามารถวางได้เลยนะพี่ก็กว้างอยู่นะ ยิ่งถ้าพับเบาะไปอะคือกว้างเลยเดี๋ยวหนูลองพับให้ดู อันนี้คือรถแบบ เพิ่งมาจากโรงงานเลยนะ คือถุงเถิงทุกอย่างนี่คือไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวพามาชมกันเลยค่ะ อึ๊บ อ่ะอันนี้หนูพับให้ดูแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวเบาะ แถวที่สามเนี่ยบีมพับไปแล้วเนี่ยก็คือเรียบติดกันไปเลยแบบนี้พี่ ถ้าพี่ติดแบบพรม หกดี สักหน่อยนะ คือวางของเนี่ยแบบไม่ต้องกังวล ถ้าติดพรม หกดี ขึ้นไปเนี่ยอาจจะดีกว่า เพราะว่าเวลาเราวางของวางอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะ ไม่ได้ระวังแบบเนี้ยสำหรับตัวหนูหนูอาจจะแบบเอาวางไปเลยหนูไม่ได้ระวังแต่ถ้าพรม หกดี เข้าไปก็น่าจะ safe ที่ภายในมากกว่านะคะ อ่าค่อนข้างกว้างเลยตรงนี้นะคะ ไซส์ขนาดของตัว Active แล้วก็ Elegant เนี่ย ความยาวความกว้างทุกอย่างเท่ากันหมดเลย ช่วงล่างช่วงล่างเดียวกันนะคะ บีมบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่ว่าเอ้ย Elegant กับ Ultimate หรือว่า Active เนี่ยช่วงล่างก็แตกต่างกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แตกต่างแค่เซ็นเซอร์บางจุด ออปชันบางจุดแค่นั้นเองค่ะ ค่ะสำหรับตัวเบาะคู่หน้าตรงนี้ก็จะเป็นเบาะ Coolmax เลยนะคะพี่แผงประตูสำหรับตัวแผงประตูเนี่ยเขาจะมีสีตัว Champagne Gold อยู่ตรงแผงประตูนะคะ ตัดด้วยตัวสี piano black ด้านบนอ่าแต่ว่าตัว Elegant เนี่ยเขาจะไม่มีตัว Ambient Light เข้ามานะคะพี่ๆตัวแผงประตูเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นตัว piano black นะคะ พับกระจกเนี่ยพับไฟฟ้าได้เลยนะคะเขาจะมีปุ่มตัวพับกระจกเลยนะคะอ่ะสำหรับตัวเบาะตัวของผู้ขับขี่เนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะพี่ๆแต่ว่าของผู้โดยสารนั่งข้างเนี่ยยังเป็นปรับมือปกติอยู่นะคะสำหรับคู่หน้าปรับได้ถึงแปดระดับเลยค่ะพี่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงพวงมาลัยกันบ้างค่ะพี่สำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยตรงเนี้ยหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคือแบบดีไซน์ของการเดินด้ายเขาเนี่ยคือสวยเลยจะไม่ได้เย็บแบบเป็นเข็มเดียวเข็มอะไรเข้ามานะคะมีการเย็บลวดลายเข้ามาด้วยสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยตัวเดียวกับตัวท็อปเลยนะพี่ๆแตกต่างแค่ตัวปุ่มของ Paddle Shift อย่างเดียวเนาะแล้วก็ตรงด้านการดีไซน์ของตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาจะตัดด้วยโครเมียม เนาะพี่ลองดูมันจะเป็นโครเมียมเงาๆนะคะเป็นสามชิ้นด้านซ้ายขวาแล้วก็ตรงด้านล่างนะคะสำหรับตัว Elegant เนี่ยจะมีระบบในส่วนของ Cruise Control แล้วด้วยเนาะสำหรับพี่ๆที่ชอบในการใช้ระบบเนี้ยบีมมองว่ามันก็จำเป็นอีกระบบหนึ่งนะคะแต่ว่าตัว Active เนี่ยจะยังไม่มีระบบ Cruise Control ตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ถัดมานะคะสำหรับตัวที่แตกต่างกันเนี่ย สองแสนสามหมื่น บาทเนี่ยคันนี้เป็น push start แล้วแต่ว่าตัว Active เนี่ยยังเป็นกุญแจไขปกติอยู่นะพี่ๆก็ลองพิจารณากันดูถ้าชอบ push start ก็ ตัว Elegant Smart เนี่ยเป็นหนึ่งทางเลือกค่ะด้านจอจอเนี่ย เขาเป็นจอมาให้แล้ว built-in มาจากโรงงานเลยจ้ะพี่ๆจอเป็นขนาดเก้านิ้วนะคะดีไซน์จะเป็นแบบนี้เลยเต็มๆใหญ่ๆแบบนี้เลยตัดด้านข้างเป็นแอร์สองฝั่งเนาะการเดินตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมตัดมาชิ้นงานด้านในเป็น piano black แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบแอร์ออโต้นะคะสามารถปรับแอร์เป็น duo แยกโซนซ้ายขวาได้ตรงของคอนโซลด้านหน้ารถตรงนี้จะเป็นบุนุ่มมาแล้วนะคะการเดินด้ายสีเทาตัดไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะสวยงามแล้วก็ทำให้เป็นแบบเรียบๆก็เป็นชิ้นแบบนี้
ทางด้านบน
สวยมากๆแล้วก็ชิ้นงานเป็นเดินหนังแบบทั้งเส้นเลยนะคะสำหรับตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันเลยค่ะพี่เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันมีออโต้โฮให้เหมือนกันนะคะสำหรับการตรงนี้ต้องบอกว่าตัว Elegant เขาสวยกว่าตัว Active อยู่แล้วเนื่องจากว่าการออกแบบมา สองแสนสามหมื่น ที่ลูกค้าเสียไปอ่ะก็ต้องคุ้มค่านิดนึงเนาะพี่เนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ทีนี้สำหรับตัว Elegant เนี่ยกระจกตัดแสงไหมน้องบีมกระจกตัดแสงจ้ะพี่ไปดูเลย สำหรับตัว Elegant นะคะกระจกเขาจะมาพร้อมกระจกตัดแสงแล้วจะไม่ได้เป็นมือปรับแบบตัว Active และก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวกระจกสำหรับคุณผู้หญิงที่แบบขับรถกระจกเนี่ยสำคัญจริงๆเขามีกระจกมาให้แล้วจ้ะสำหรับผู้ขับขี่ก็มีผู้โดยสารนั่งข้างก็มีแถมยังจะมีตัวไฟเนี่ยตรงนี้พี่ มาให้ด้วยสำหรับเวลาเรากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นไม่ชัดก็จะมีตรงนี้ คอยแบบส่องสว่างให้กับเราเนาะก็ต้องบอกตรงๆว่าออปชันเขาก็มาอยู่นะ สองแสนสามหมื่น เนี่ย ค่ะที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆอีกหนึ่งจุดสำหรับตัวปลั๊กนะคะ เอ ซี ตรงนี้คือปลั๊กเนี้ยมีคนเคยบอกบีมนะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนให้เขาเลือกตัว Elegant ก็มีนะพี่เพราะว่าปลั๊กเนี้ยมันจะเป็นปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนาะมาพร้อม fast charge สองจุดแต่ว่าตัว Active เนี่ยเขาจะไม่มีจุดนี้ให้พี่ลูกค้าบางท่านที่เป็นแบบครอบครัวใหญ่เดินทางแบบเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องการใช้ในส่วนของตัว fast charge ก็ตามหรือว่าที่ชาร์จแบตเนี่ยเขาก็มองว่าจุดเนี้ยมันก็สำคัญเนื่องจากว่าถ้าตัว Active คือตรงเนี้ยเขาไม่มีเลยใช่ไหมพี่ผู้โดยสารด้านหลังถ้าแบตหมดแล้วทำยังไงมันก็สมัยนี้เทคโนโลยีอะสมาร์ทโฟนมันอยู่กับเราแบบตลอดเวลาเนี้ยลูกค้าก็เลยเคยพูดกับบีมว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งทางที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจจาก Active มาเลือก Elegant ก็มียังไงอันเนี้ยบีมขอไม่ก้าวล่วงเลยคือแล้วแต่คนจริงๆพี่ว่าชอบแบบไหนแล้วก็ลักษณะครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยไม่เหมือนกันการใช้งานไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะพี่ก็ขอฝากตัว Elegant นะคะภายในคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะทีนี้ Elegant เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดู Active กันค่ะว่า Active ภายในเป็นยังไงเหมาะกับการเลือกที่จะใช้ไหมไปดูค่ะ ค่ะคันนี้ก็จะเป็นภายในของตัวรุ่น Active นะคะตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยจะไม่มีตัว multifunction อะไรเข้ามาเลยนะคะสำหรับตัวนี้มันจะไม่ได้ตัดด้วยโครเมียมเหมือนตัวของ Elegant และเขาจะตัดเป็นสีออกเทาๆแบบควันบุหรี่นิดนึงนะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะพี่ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับตัวพวงมาลัยจะไม่ได้เป็นการหุ้มหนังนะคะก็จะเป็น เดี่ยวๆสามก้านแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ตัวเบาะเนี่ยของตัวรุ่น Active เขาจะเป็นเบาะผ้านะคะจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมทั้งเจ็ดที่นั่งนะคะแต่ว่าตัวนี้ที่รองแขนเนี่ยจะเป็นบุนุ่มมาให้แล้วนะคะเย็บด้วยด้ายเป็นสีเทาๆนิดนึง แล้วก็ของตัวเบาะหนังตรงนี้ลูกค้าสามารถทำตัวเบาะหนังเพิ่มได้นะพี่มันจะมีหลายราคาเลยเดี๋ยวบีมขึ้นรูปไว้ให้ดูจะมีทั้ง พี วี ซี เบาะหนังแนปป้าเบาะหนังแท้มีให้ครบเลยนะคะก็ดูเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่ๆที่ซื้อตัว Active แล้วมาแต่งเนี่ยคือเขาก็แตกต่างกันเยอะจริงๆพี่ สองแสนสามหมื่น ถือว่าเยอะไหมเยอะถ้าเอา สองแสนสามหมื่น ตรงนี้มาแต่งเป็นตัวอุปกรณ์เนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มเหมือนกันนะ แล้วก็ทางด้านตัวเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยเกียร์ออโต้เหมือนกันเลยมีเบรกมือไฟฟ้าระบบออโต้โฮทุกอย่าง มีให้ครบเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของแอร์จะเป็นดีไซน์แอร์มือหมุนแบบนี้เลยด้านบนตัวจอจออันนี้เขาจะเป็นวิทยุสองดินนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้มัลติมีเดียต่างๆอย่างเช่นแบบวิทยุเอ่ยเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะคะพี่ตรงนี้แต่ว่าถ้าลูกค้าแบบไม่ชอบจริงๆอยากเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็เปลี่ยนได้จอ Android อันนี้จะอยู่ที่ แปดพัน บาทเนาะ สำหรับด้านบนตรงนี้ตัว Active มีการเดินบุนุ่มมาให้แล้วเหมือนกันนะคะสำหรับแผงคอนโซล แผงคอนโซลเป็นเหมือนกันเลยตรงนี้ดีไซน์นะคะ แต่ชิ้นงานตรงนี้นะคะของตัว Elegant เนี่ยเขาจะเป็นสี Champagne Gold สำหรับตัว Active เนี่ยเขาจะเป็นสีแบบบรอนบรอนนิดนึงออกสีเทาเกหน่อยๆนะคะพี่ตรงชิ้นงานตรงนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะตัดเป็นสีเดียวกันกับชิ้นนี้เลย แต่อาจจะอ่อนกว่านิดนึงเนาะจะไม่ใช่โครเมียม แล้วก็ด้านในนี้ก็จะไม่ได้เป็น piano black เหมือนตัว Elegant นะคะ ถัดมาสำหรับตัวนี้ยังจะไม่ใช่ push start นะคะสำหรับตัว Active เนี่ยจะเป็นกุญแจไขอยู่อย่างที่บีมบอกเลยนะคะ แต่ว่าเป็น central lock แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ยังจะไม่มีตัวอัปเกรดกันขโมย ถ้าลูกค้าชอบก็สามารถติดได้รับตัวอัปเกรดกันขโมยเนาะ สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวจอเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอ Android และก็สามารถติดตัว Multifunction เพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ พวงมาลัยของตัว Multifunction เนี้ยจะเป็นเบิกศูนย์เลยนะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริง เพิ่มเสียงลดเสียง แต่ว่าจะไม่สามารถรับสายวางสายได้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ตัว Elegant มีเนี่ยทางเราก็มีรองรับด้วย แต่ว่าจะไม่สามารถใช้งานได้นะคะ พี่จะเป็นกรณีที่ติดเพื่อความสวยงามเท่านั้นได้อยู่จ้ะส่วนของตัวพวงมาลัยตรงนี้นะคะ multifunction หนึ่งฝั่งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะพี่ แล้วก็พวงมาลัยสามารถหุ้มหนังได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับพวงมาลัยที่พี่ๆอยากหุ้มหนังเนี่ยอันนี้ก็สามารถหุ้มได้เลย มีราคาพิเศษให้อยู่จ้ะ สำหรับตัว push start ตรงนี้เรามีรองรับให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจที่จะติดตั้งตัว push start เนี่ยก็สามารถติดตั้งได้ จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะเผื่อพี่ๆสนใจเดี๋ยวยังไงบีมขึ้นรูปให้ดูเป็นแนวทางเนาะ อ่ะ เสร็จทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมเนาะ ค่ะสำหรับตัวปลั๊กด้านหลังตรงนี้ตัว Active อะไม่มีเลยพี่จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ สำหรับใส่สัมภาระได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวไฟนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Elegant เนี่ยเขาจะมาพร้อม fast charge ของเขาเลย แล้วก็มีปลั๊กไฟ เอ ซี เข้ามาเนาะก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยว่าความชอบแต่ละท่านไม่เหมือนกัน อย่างเช่นบางท่านเนี่ยชอบเบาะหนังเปลี่ยนเบาะหนังอย่างเดียวได้ไหมเปลี่ยนได้พี่ คือออกรถกับหนูอะสามารถเลือกได้เลยว่าจะเปลี่ยนอะไรบ้าง อยากตกแต่งชิ้นไหน อยากได้คำปรึกษายังไงแจ้งหนูได้เลย ชิ้นไหนดีหนูบอกดี ชิ้นไหนคุ้มหนูบอกคุ้ม แต่ถ้าบางชิ้นที่มันไม่คุ้มอะหนูจะบอกตรงๆเลยว่ามันไม่คุ้มพี่ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้หนูจัดให้ได้ค่ะ หาให้ได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับตัว Active แล้วก็ภายในคันนี้นะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวฝาท้ายกันสำหรับตัวฝาท้ายอันนี้นะคะ
ค่ะสำหรับ
ตัวรุ่น Active เนี่ยเขาจะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนตัว Elegant ที่เราไปดูแล้วมันจะเป็นโช้คอัพผ่อนแรงแบบนี้นะคะ เราดึงขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมพี่อ่ะเดี๋ยวหนูลองทำให้ดูอีกทีนะ เราดึงขึ้นมาเรายกขึ้นแบบนี้ได้เลย แบบนี้นะคะเขาจะเป็นโช้คอัพผ่อนแรงตรงนี้นะคะสำหรับพี่ผู้หญิงเนี่ยกลัวว่ามันจะลำบากไหมจะไม่ได้ลำบากเลยพี่คือจะเป็นแบบเอาลงมาแค่นี้เองเลยนะคะภายในทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยสำหรับตัวช่องที่เก็บสัมภาระมีให้เหมือนกันที่บีมบอกกับตัว Elegant เนาะ อ่ะไซส์ขนาดความกว้างของ body ตัวรถเท่ากันทั้งหมดนะคะแตกต่างตรงนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างเดียวภายในตรงนี้เหมือนกันทั้งหมดค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวทั้งสองรุ่นนะคะที่บีมเปรียบเทียบให้ดูจุดต่อจุดเลยค่ะทั้งสองรุ่นนี้แตกต่างกันจุดไหนบ้างที่บีมพาไปดูแล้วคุ้มเงินกับ สองแสนสามหมื่น บาทไหมอันนี้บีมตอบไม่ได้เลยค่ะพี่ว่าควรจะเลือกแบบไหนดีเพราะว่าคืออย่างที่บีมเคยพูดอะพี่ความคุ้มค่าเนาะสำหรับการซื้อรถเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะบีมตอบให้ไม่ได้จริงๆว่าอันไหนคุ้มมากกว่าแต่ว่าหนูให้คำแนะนำได้ค่ะว่าควรที่จะเลือกไปทางไหนดีเนาะถ้าสำหรับพี่ๆที่ยังลังเลอยู่ก็ขอฝากคลิปนี้เป็นหนึ่งนะคะในการตัดสินใจสำหรับพี่ๆที่เลือกระหว่างสองรุ่นนี้อยู่นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆนะคะยังไงบีมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะแล้วก็บีมขอฝากช่องทางการติดต่อบีมนิดนึงนะคะเบอร์ของบีมนะคะจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม ค่ะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า ค่ะเบอร์แรกนะคะที่บีมให้ไปขึ้นไลน์เลยนะยังไงมาปรึกษากันเนาะหรือว่าจะไปติดตามบีมจากเพจของบีมก็ได้นะคะจะชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์นะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วจริงๆค่ะพี่บีมขอฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้นะคะเป็นกำลังใจให้บีมด้วยเพื่อทำคลิปดีๆให้กับพี่ๆต่อไปนะคะยังไงขอตัวลาไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ